โอ้โหยายไหม ดูสิข้าวของเสียหายไปหมดแล้วเนี่ย
อะไรกันครับคุณนัทเสียงดังเชียว
ก็อย่าเด็กใหม่นะสิทะเลอะทะล่าเข้ามาชนฉันเนี่ย
ใหม่ขอโทษค่ะเชฟใหม่ผิดเองค่ะ
โอ้ยไม่ใช่แค่ซุ่มซ่ามนะคุณนัท ใหม่ยังชอบอู้งานอีกด้วยแถมชอบแอบไปคุยมือถือบ่อยๆอ่ะ
ใหม่ขอโทษค่ะใหม่ผิดไปแล้วใหม่จะปรับปรุงตัวนะคะ
พูดแล้วทำให้ได้ด้วยละไหม
เอาเรายืนอยู่ทำไมอ่ะทำความสะอาดแล้วสิ
ค่ะ
อ้อ เอาเศษอาหารนี้ไปทิ้งให้ด้วย แล้วอย่าลืมล้างจานอ่ะฉันต้องไปรับลูกค้า
ทำอะไรอ่ะ นี่ ถึงขนาดต้องขโมยอาหารเลยเหรอไหม
ทำงานก็ไม่ได้เรื่อง แถมยังอยากจะเป็นขโมยอีก แน่ใจนะครับคุณนัทว่าใหม่ไม่ได้ขโมยของดีๆกลับบ้านไปด้วยเนี่ย
ไม่หรอก ของพวกนั้นเนี่ยฉันเช็คทุกวัน
จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย เพราะว่าอาหารพวกนั้นมันต้องทิ้งอยู่แล้ว แต่ที่ฉันอยากรู้ก็คือ เธอจะเอาของเหลือไปทำไม
ไหม แค่เสียดายอะค่ะ
ตะกละ ไม่รู้ตายอดตายอยากมาจากไหน
เอาเถอะ อย่าไปว่าไหมเลย แล้วไหมอย่าทำอีกนะฉันไม่ชอบ
ค่ะ
อ่ะใกล้เวลาปิดร้านแล้ว แยกย้ายไปทำงานของตัวเองกันได้แล้ว เค เลิกจ้องหน้าเพื่อนสักที
พี่กลับมาแล้วจ้ะเมย์ เป็นยังไงบ้างหายปวดขาหรือยัง เดี๋ยวพี่ช่วยพยุงจ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะพี่ไหม ไม่ไหว พี่ไหมไปพักเถอะจ้ะ ทำงานมาเหนื่อยทั้งวันแล้ว
ที่ทำงานน่ะมีแต่คนรักแล้วก็เอ็นดูพี่ เขาช่วยพี่ทำงาน พี่ไม่เหนื่อยเลย
เจ้านายพี่ไหมใจดีจังเลยนะจ๊ะ พี่ไหมยังทำงานไม่ถึงเดือน แต่เขาก็ยังฝากของกินอร่อยๆมาให้เมย์กินทุกวันเลย
นั่งลงดีกว่า เดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง เจ้านายพี่อ่ะเขาเป็นคนดีมาก แต่ว่าวันนี้เขาไม่อยู่ พี่ก็เลยไม่มีอาหารกลับมาให้เมย์นะ
ไม่เป็นอะไรเลยจ้ะพี่ไหม เมย์กินอะไรก็ได้
งั้นเดี๋ยวพี่ไปเจียวไข่ให้กินดีไหม
เมย์ยังไม่หิวเลยจ้ะ แล้ว พี่ไหมหิวหรือยังล่ะจ๊ะ บ้านเราเนี่ย ตอนนี้เหลือไข่ฟองเดียว แล้วก็ส่วนข้าวก็เหลืออีกนิดนึง
พี่ไม่หิวเลยจ้ะ ที่ทำงานพี่อ่ะเขาให้พนักงานกินข้าว3 มื้อ
โห พี่ไหมโชคดีจังเลยที่ได้ทำงานที่นี่
ไหม ผักที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเอามาล้างน้ำด้วยล้างหลายๆน้ำด้วยนะ
ได้ค่ะ
เออไหม จานที่ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ไหนไปหยิบไปหน่อยสิ
อ๋อ ค่ะค่ะ
เอาไหม เอานี้ไปล้างให้ด้วย อย่าเอากลับบ้านอีกอ่ะ มันน่าเกลียด
ค่ะ
ไหนอะไหมจานได้หรือยัง
อ๋อ ได้อะค่ะ ได้แล้วค่ะ นะคะ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
วันนี้ฉันปิดร้านเร็ว ทุกคนจะได้แยกย้ายกันไปพักผ่อน ยกเว้นเธอ
คะ
เคบอกว่าเธออู้งานบ่อย เพราะอย่างนั้นวันนี้ เธอเก็บกวาดทำความสะอาดห้องครัวคนเดียว
ค่ะ ได้ค่ะ
ถ้าเธอทำความสะอาดที่นี่เรียบร้อยแล้ว เก็บกุญแจร้านไว้ให้ดีด้วย เพราะพรุ่งนี้เช้า เธอต้องเป็นคนมาเปิดร้าน
ได้ค่ะ
Excuse me.
พวกคุณเป็นใครคะ คุณจะเข้ามาทำอะไรฉัน
เมย์ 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 เมย์
ขอต้อนรับกลับบ้านครับ
พี่ไหม ดูสิ พ่อครัวนัดทำอาหารมาเลี้ยงเมย์กับพี่เต็มเลย
ก็ พี่สาวของเมย์เป็นพนักงานดีเด่น มีค่าที่สุดในร้านของผมเลยครับ
พี่ไหมพูดกับเมย์เสมอเลยค่ะ ว่าทุกคนในร้านดีกับพี่ไหม วันนี้เมย์เชื่อแล้วค่ะ ว่าพี่ไหมพูดจริง
ทุกคน
พี่ไหม พี่ไหม พี่ไหมเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> พี่ใหม่ไม่เป็นไรหรอกครับ คงจะดีใจอะ พวกเรา ตามพี่ใหม่ไปดีกว่าไหมครับ ไปกันครับ
ไหม คือ พี่ขอโทษด้วยนะ
พี่ด้วยไหม พี่ขอโทษไหมเหมือนกัน
พวกเรารู้แล้วแหละ ว่าใหม่ลำบากแค่ไหน
วันนั้น ที่พวกเราจับได้ว่าไหมแอบเอาอาหารกลับบ้าน เพราะพวกเราอยากรู้ความจริง พวกเราก็เลย
พี่ไม่หิวเลยจ้ะ พี่กินมาจากที่ร้านแล้ว พอดีว่าที่ร้านอ่ะเขาให้พนักงานกินข้าว3 มื้อ
โห พี่ใหม่โชคดีจังเลยจ้ะที่ได้ทำงานที่นี่
นี่ใหม่เขาเอาของเหลือมาให้น้องสาวเขากินเหรอเนี่ย
แล้วที่ พวกเราจัดงานนี้ขึ้นมา ก็เพราะว่าอยากจะขอโทษไหม
ไหมมีปัญหาอะไรเนี่ย บอกพวกเราก็ได้นี่ ไม่เห็นจะต้องปิดบังอะไรกันเลย เงินเดือนใหม่ก็มีอ่ะ ทำไมใหม่ถึงไม่พอใช้อ่ะ
ก็ ไม่อยากเก็บเงินไว้รักษาขาของน้องอะ ไม่อยากให้น้องใหม่เดินได้ปกติแบบที่คนอื่นเขาเดินกันน่ะ ไม่สงสารน้อง
ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องอดแล้วนะ ไหมเอาข้าวที่ร้านมาให้น้องได้เลยทั้ง3 มื้อผมอนุญาต
แต่ว่า
ไม่ต้องเกรงใจ แต่ผมขออย่างเดียว ไหมต้องตั้งใจทำงานให้ดีซื่อสัตย์ ที่เนี่ยเราอยู่กันเป็นครอบครัว ถ้ามีอะไรช่วยเหลือกันได้ เราก็จะช่วยเหลือกันนะไหม
จะร้องทำไมเนี่ย
ฉันซาบซึ้งอ่ะ
ใหม่ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ใหม่จะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดเลยค่ะ ใหม่สัญญา เมย์ พี่รักเมย์นะ
เมย์ก็รักพี่ไหมนะจ๊ะ